กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีกระต่ายน้อยชื่อ มาวิน มาวินรักขวดนมของตัวเองมากเลย ไม่ว่าจะไปไหนมา ไหนมาวินก็จะพกขวดนมไปด้วยเสมอ ไม่ว่าจะทำอะไร ก็ต้องดูดนมก่อนเสมอ ตอนก่อนนอน ก็ต้องดูดนมจากขวด ก่อนเล่น ก็ต้องดูด มาวิน คิดว่าขวดนมคือเพื่อนที่ดีที่สุดของมาวินเลยล่ะ วันหนึ่ง คุณแม่กระต่ายสังเกตว่าฟันของมาวินเริ่มมีจุดเล็กๆ สีขาว คุณแม่รู้ทันทีว่านี่เป็นสัญญาณที่ไม่ดีแล้ว มาวินจ๊ะ แม่ว่าเราต้องเริ่มหาวิธีเลิกขวดนมกันแล้วนะจ๊ะ คุณแม่พูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน มาวินทำหน้าเศร้า ทำไมล่ะฮะ แม่มาวินชอบ ขวดนม มาวินไม่อยากเลิก มาวินพูดพลางกอด ขวดนมแน่น คุณแม่กระต่ายยิ้ม แม่เข้าใจจ้ะ แต่การดูดนมจากขวดนานๆ จะทำให้ฟันของมาวินผุ แล้วมาวินก็จะปวดฟันมากๆเลยนะจ๊ะ นอกจากนี้มาวินก็โตขึ้นทุกวันแล้วนะ ลูกโตแล้วก็ต้องเก่งกล้า สามารถทำอะไรได้หลายอย่างมากขึ้น ไม่ใช่เหรอจ๊ะ มาวินคิดตามที่คุณแม่พูด ก็จริงอย่างที่คุณแม่ว่าครับ มาวินอยากเล่นกระโดดสูงๆ อยากวิ่งเร็วๆ อยากช่วยคุณแม่ทำขนม แต่มาวินก็ยังชอบดูดขวดนมอยู่ดี คุณแม่กระต่ายเห็นมาวินกำลังลังเล จึงเสนอทางเลือก เอาอย่างนี้ไหมลูก แม่มีแก้วลายกระต่ายน่ารักอันใหม่ มาวินลองดื่มนมจากแก้ว ดูไหมจ๊ะ มาวินมองแก้วลายกระต่าย แล้วก็มองขวดนมสลับกันไปมา แก้วลายกระต่าย สีชมพูอ่อนๆ มีหูกระต่ายเล็กๆสองข้าง น่ารักมากๆเลย ก็ได้ครับ แต่มาวินขอลองดื่ม แค่นิดเดียวก่อนนะครับ มาวินตอบ คุณแม่กระต่ายรินนมใส่แก้วให้มาวิน มาวินค่อยๆยกแก้วขึ้นจิบ อร่อยเหมือนกัน นี่นา มาวินพูดด้วยความประหลาดใจ คุณแม่กระต่ายยิ้ม เห็นไหมจ๊ะ มาวินทำได้ แถมยังเก่งมากๆเลยด้วย วันนี้เรามาดื่มนมจากแก้วกัน แล้วพรุ่งนี้เราค่อยไปทำขนมแครอทด้วยกัน ดีไหมจ๊ะ มาวินทำตาโต จริงเหรอฮะ แม่ มาวินอยากทำขนมแครอท ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา มาวินก็เริ่มดื่มนมจากแก้วมากขึ้นเรื่อยๆ แรกๆ ก็ยังมีแอบคิดถึงขวดนมบ้าง แต่พอได้เล่นกับเพื่อนๆ ได้ทำกิจกรรมสนุกๆ กับคุณแม่ มาวินก็ลืมขวดนมไปเลย และแล้ววันหนึ่งมาวินก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ต้องการขวดนมอีกต่อไป มาวินดื่มนมจากแก้วได้อย่างคล่องแคล่ว ฟันก็แข็งแรง แถมยังได้ช่วยคุณแม่ทำขนมแครอทแสนอร่อยอีกด้วย มาวินกระโดดโลดเต้นอย่างมีความสุข เพราะมาวินรู้ว่าตัวเองโตขึ้นและเก่งขึ้นมากๆแล้ว